มาสักการะวัตถุโบราณจ้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่วิวนะคะ ก็สิมีต้นไม้อยู่นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะวิว ขออนุญาตวางกล้องไว้อยู่นี่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีมีพระเพิ่นเปิดวิทยุไว้ รายการต่างๆเนาะจ้ะก็จะได้ยินอยู่ค่ะ มาค่ะมาไหว้สักการะบูชาด้วยกันค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เป็นอุโบสถจ้ะ ค่ะ นี่นะคะเป็นโบสถ์ค่ะ นี่เป็นด้านหลังของโบสถ์นะคะ ก็จะมีหลวงพ่อใหญ่องค์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านในค่ะ ก็จะพาพี่น้องมาเที่ยวชมนะคะ วัดจำปานครบุรีอยู่ประมาณนี้ค่ะ อยู่วัดอยู่บ้านเลยเด้อค่ะนี่ มาทำบุญสักการะค่ะ เป็นโบสถ์โบราณเก่าแก่ค่ะ อยู่ก็ผ่านลงไปอีกก็จะมีแม่น้ำตัดผ่านเนาะค่ะ มีแม่น้ำผ่าน แม่น้ำลำเสียวผ่านค่ะ ด้านข้างของโบสถ์ วัดจำปานครบุรี ก็จะหันหน้าในด้านหน้าจ้ะ ด้านข้างผ่านมานี่ด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ด้านหน้าก็จะ หันหน้าไปทาง เหนือ ใต้ ทิศเหนือด้านโน้นเนาะทิศเหนือ ใต้ ทิศใต้หันหน้าไปทางทิศใต้แม่น้ำก็จะล่องไปตาม ไปด้านข้างแม่น้ำอยู่ด้านนู้นแม่น้ำลำเสียว ด้านนี้พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้พระอาทิตย์ตกด้านนี้ค่ะ วัดนี่ค่ะก็จะอยู่ในรูปแบบทรงนี้นะคะ พาพี่น้องมาทำบุญ ก็จะมีหลวงพ่อใหญ่เนาะ หลวงพ่อใหญ่องค์ศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างในค่ะ นี่จ้ะ ตัวนี้ก็จะมีพี่น้องมาสักการะบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านและก็ประจำตำบล ประจำอำเภอนะคะ ประจำภูมิลำเนาบ้านเราอยู่จ้ะ ก็เป็นห้องโถงนะคะ นี่ข้างในโบสถ์จ้ะ ข้างในโบสถ์ นี่แหละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่โบราณนะคะ เป็นวัดเพิ่นที่เป็นวัดที่ เป็นวัตถุโบราณนะคะ เป็นวัดที่ขึ้นทะเบียนนะคะ จะมีควันเพิ่นจุดธูปนะคะ ขออภัยเด้อค่ะ ก็จะมาอยู่ดูวิวประมาณนี้ค่ะ นี่รอบนอกค่ะ พี่น้องผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเป็นกำลังใจ แวะมาสักการะได้เด้อค่ะ
สาธุ
บ๊ายบาย นี่ค่ะ กระทั่งข้างๆ นี่ก็จะเป็นพระเจดีย์เนาะ นี่ค่ะ มองไปก็จะเป็นพระเจดีย์ค่ะ เป็นพระเจดีย์ ลงไปอีกก็จะเป็นเจ้าแก้วมงคล แล้วก็มีศาลหลักเมือง มีเสาย่าพ่อเฒ่าประจำหมู่บ้านนะคะ ประจำชุมชนนะคะ ที่นับถือเนาะค่ะ สมัยเก่าแก่นะคะ มีศาลปู่ตาอยู่ข้างหลังไปอีกเนาะค่ะ แล้วก็มีเจ้าแก้วมงคล เจ้าเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็เอามาเป็นรูปปั้นไว้สักการะบูชา ผ่านไปผ่านมาก็จะมีถนนนะคะ มีถนนรอบผ่านตัดผ่านพร้อมกับแม่น้ำไปตามสายถนนเด้อค่ะ สวยงาม ต่อไปก็สิมีการทำเป็นแลนด์มาร์คของบ้านดงใหม่ ตำบลทุ่งศรีเมือง อำเภอสุวรรณภูมิ พี่น้องผ่านไปผ่านมา มาเป็นกำลังใจนะคะ มาแวะชมมาสักการะได้เด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องทุกคน สวัสดีค่ะ ได้บุญกันด้วยคนด้วยกันทุกๆ คนค่ะ